เจอกันอีกแล้วครับกับแถว2ส่องเกมประจำวันพุธที่ 25 มิถุนายน เมื่อวานครับหายไป 1 วันครับเนื่องจากปัญหาสุขภาพครับโอ้โหช่วงนี้ครับฝนตกบ่อยเหลือเกินครับ โอ้โหโดนฝนไปแค่นิดเดียวเองครับก็เรียบร้อยเลยครับไม่สบายครับต้องขออภัยทุกคนจริงๆครับเมื่อวานครับหายไป 1 วันครับวันนี้กลับมาลุยกันใหม่ครับบอลกลางสัปดาห์แบบนี้วันพุธแบบนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงของฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกและก็ฟุตบอล U21 ครับยูโร ต้องบอกว่าตอนนี้ครับเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้วครับวันนี้เราจะได้เห็นแล้วครับว่าคู่ชิงจะเป็นใครครับในฟุตบอลยูโรของเด็ก U21 ครับเราได้รู้กันแน่นอนครับวันนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอังกฤษ พบกับเนเธอร์แลนด์ครับยูโร U21 รอบรองชนะเลิศเตะกันเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับ อังกฤษนัดล่าสุดของพวกเขาผ่านสเปนมาได้ครับชนะมา3-1ส่วนฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับนัดล่าสุดผ่านโปรตุเกสมาได้ด้วยการชนะ 1-0 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอังกฤษต่อปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ทั้ง2ทีมครับต้องบอกว่าผ่านเข้ารอบมาด้วยการเป็นที่2ครับ ด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่ทั้ง2ทีมครับสามารถตบที่1ของอีกสายหนึ่งได้ครับก็ต้องบอกว่าอังกฤษก็ต้องบอกพลิกล็อกนิดๆเหมือนกันครับผ่านสเปนมาได้ครับด้วยการถล่มมาถึง 3-1 ก็เป็นรองครับเป็นรองอยู่ ครึ่งช่วงตัวครับก็ผ่านมาได้ส่วนเนเธอร์แลนด์ครับเจอโปรตุเกสนัดที่ผ่านมาก็เป็นรองประมาณครึ่งช่วงตัวเหมือนกันครับก็ผ่านมาได้เหมือนกันครับก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมพลิกล็อกมาเล็กๆเหมือนกันครับผ่านคู่แข่งมาได้แบบโอ้โหใครก็ไม่คาดคิดนะครับเพราะฟอร์มในรอบแรกครับมันโอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในรอบแรกก็แพ้มาด้วยกันทั้งคู่ครับแต่2ทีมเนี่ยครับเจอกับคู่แข่งที่ผลงานในรอบแรกดีไม่แพ้ใครครับแต่พวกเขาครับโอ้สามารถหักปากกาเซียนผ่านมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับสำหรับคู่นี้วันนี้ถ้าชนะได้ก็ไปชิงครับ อังกฤษครับตัวผมเคย วิเคราะห์ไว้ครับวิจารณ์ไว้ว่านักเตะอังกฤษครับ แต่ละคนครับเล่นร่วมกันไม่ค่อยได้อีโก้มันสูงครับโอ้โห แต่สุดท้ายแล้วครับ กุนซือของพวกเขาครับลีคัสลี่ครับโอ้โหก็ สามารถทำให้นักเตะชุดนี้ครับร่วมแรงร่วมใจเล่นกันได้ครับโอ้โหแล้วก็ออกมา ด้วยดีด้วยผลงานโอ้โหก็ต้องบอกว่า นักเตะที่ฟอร์มดีครับที่เห็นเลยที่โอ้โห ฟอร์มดีจัดกว่าเพื่อนก็คือฮาวิเอเลียตครับนักเตะของลิเวอร์พูลครับก็ต้องบอกว่ารายการนี้เฉิดฉายครับถ้าเข้าชิงได้เขาอาจจะได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำรายการก็เป็นไปได้ครับส่วนเนเธอร์แลนด์ครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มรอบแรกครับใครเห็นก็เจอกับโปรตุเกสนัดที่ผ่านมาคงคิดว่าจะตกยังไงก็ตกแน่ๆครับโปรตุเกสฟอร์มดีจะจัดโอ้โหแต่นัดที่ผ่านมาเนเธอร์แลนด์พวกเขาเหลือ10คนด้วยครับแต่ก็เฉือนชนะมาได้ 1-0 ก็ต้องบอกว่า เป็นฟอร์มที่ดีครับคือเป็นบอลรองอ่ะมันมักจะเล่นง่ายอยู่เสมอครับเนเธอร์แลนด์คือ ไม่ต้องคิดอะไรมากใครใครเห็นก็พวกเขาเป็นรองครับแต่สุดท้ายแล้วก็บอลรองมันก็ทำได้เหมือนกันครับมันก็ลงไปเล่นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเล่นตามแบบเล่นตามแผนของตัวเองครับเอาใจลงไปสู้มันก็สู้ได้ครับคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีดูดีกันเหลือเกินครับฟอร์มก็ดีครับเรื่องโมเมนตัมและขวัญกำลังใจทั้ง2ทีมก็มาดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ตัวผมยังมองที่อังกฤษครับยังมีลูกล่อลูกชนยังมีลูกทีเด็ดครับจังหวะจบเนี่ยเราจะเห็นอังกฤษเลยครับว่าไม่ต้องการ ความสวยงามอะไรมากครับไม่ต้องการต่อบอลอะไรเยอะครับคือจังหวะฉาบฉวยจังหวะ ฉับพลันแบบนี้ครับทีเผลอเนี่ยพวกเขามักจะทำได้ดีตรงนี้ครับทีมชาติอังกฤษU21 มารายการนี้ครับเห็นหลายๆนัดเลยครับโดยเฉพาะนัดที่ผ่านมาที่เจอกับสเปนครับไม่ต้องการครองบอลเยอะไม่ต้องต่อเยอะครับปุ๊บปั๊บยิงครับส่วนเนเธอร์แลนด์ครับก็ต้องบอกว่าจุดเด่นของพวกเขาก็คือเกมสวนกลับนะครับวันนี้แน่นอนครับรูปเกมครับคงจะเป็นอังกฤษครับที่เปิดหน้าใส่เนเธอร์แลนด์ครับเนเธอร์แลนด์ก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนนัดที่เจอกับโปรตุเกสนัดที่ผ่านมาเลยครับรับเหนียวๆแน่นๆไว้ก่อนครับ กบ จุดอ่อนของตัวเองให้ได้ก่อนครับคือเกมรับของพวกเขาและพวกเขาก็ทำได้ครับนัดที่ผ่านมาวันนี้ก็ทรงเดิมครับ แต่คู่นี้ครับฟุตบอลรอบแบบนี้คือผมชอบทีมที่ จังหวะจบไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องหลายขั้นหลายตอนครับคือไม่ว่าจะจบจากเปิดจากริมเส้นหรือเจาะเข้าทำหรือยิงไกลนะผมมองว่าอังกฤษชุดนี้ครับมีตรงนี้มากกว่าเนเธอร์แลนด์ครับผมขอซื้อใจไปที่จังหวะจบจังหวะสุดท้ายของอังกฤษครับคิดว่าพวกเขาครับกับราคาปอปาน่าจะเฉือนชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้และผ่านเข้ารอบชิงไปได้ครับคู่นี้เชียร์ไปที่อังกฤษครับต่ออังกฤษที่ราคาปอปาครับ คู่ที่2ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับอุลซันฮุนไดครับทีมจาก เกาหลีใต้คู่นี้เป็นนัดสุดท้ายครับของชิงแชมป์สโมสรโลกครับของกลุ่ม F คู่นี้ลงเตะกันเวลา 02:00 ตรงตามเวลาบ้านเราโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นัดที่ผ่านมาเฉือนชนะ มาเมโลดี้ซันดาวมาได้4-3ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ2ของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมามี4คะแนนส่วนอุลซันฮุนไดครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับฟลูมิเนนเซ่มา4-2ตอนนี้ครับอันดับบ๊วยครับอันดับสุดท้ายของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมครับที่โคจรมาเจอกันราคาวันนี้เปิดมาที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาลูกครึ่งครับ2ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะสูงพอสมควรแต่ราคาก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้วครับดอร์ทมุนด์ค่อนข้างจะเหนือกว่าครับเป็นทีมจากเยอรมันทีมจากฝั่งยุโรปครับก็ต้องบอกว่า โอ้โหกว่าจะผ่านมาได้ครับนัดที่ผ่านมาต้องบอกว่าหืดจับพอสมควรครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเหมือนจะสบายครับครึ่งแรกนำก่อน 3-1 แต่ครึ่งหลังครับโอ้โหเกือบไปไม่เป็นเหมือนกันครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับโดนมาเมโลดี้ครับไล่มา 3-4 แต่ก็ประคองจบมาจนได้ครับก็ต้องบอกว่าถ้าวันนี้พวกเขาเสมอครับอย่างน้อยๆพวกเขาก็เข้ารอบทันทีครับก็ไม่ต้องไปสนใจอีกคู่หนึ่งครับเพราะอีกคู่หนึ่งก็ต้องไปตัดกันนะครับฟลูมิเนนเซ่กับมาเมโลดี้ครับแต่ถ้าเอาชัวร์ก็ต้องชนะไปเลยครับอยากเข้าไปที่1อยากไปเจองานที่เบาครับอยากไปเจองานที่สบายๆเจอที่2อีกกลุ่มหนึ่งก็ต้องชนะต้อง3คะแนนแล้วต้องยิงเยอะๆเพื่อประตูได้เสียด้วยครับเพราะตอนนี้พวกเขาเป็นรองประตูได้เสียของฟลูมิเนนเซ่แค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองครับแล้ววันนี้เจออ่อนที่สุดในสายอย่างอุลซันฮุนได ก็ไม่มีอะไรมากครับต้องถล่มครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับถ้าพวกเขาครับเล่นเกมรุกได้เหมือนครึ่งแรกครับนัดที่ผ่านมาโอ้โหบอกเลยครับ นัดนี้อุลซานฮุนไดโดนเละแน่นอนครับแต่พวกเขาต้องระมัดระวังครับเวลาบอลนำเยอะๆแล้วครับเหมือนพวกเขามักจะปล่อยครับ จะทำให้คู่แข่งครับมักจะตีตื้นมักจะยิงประตูได้อยู่ตลอดนะครับถ้าปิดตรงนี้ปิดจุดอ่อนตรงนี้ของพวกเขาได้วันนี้ผมมองแล้วครับอุลซานฮุนไดยังไงก็เละครับเพราะดอร์ทมุนด์ เหมือนเริ่มเข้าฝักเข้าฟอร์มครับในเรื่องเกมรุกครับนัดที่ผ่านมาก็ซัดไป4ลูกครับวันนี้ อุลซานฮุนไดครับไม่รู้ว่าจะโดนกี่เม็ดแต่รู้แน่ๆวันนี้ดอร์ทมุนด์มีถล่มแน่นอนครับกับราคาลูกครึ่งครับ2ครับอาจจะกินครึ่งหรืออาจจะกินเต็มครับต้องมี3เม็ดขึ้นไปถึงจะกินเต็มแต่ผมมั่นใจวันนี้ดอร์ทมุนด์ครับเดินหน้าค่าลูกเดียวไม่มีอะไรมากครับเพื่อต้องการเป็นแชมป์ของกลุ่มแล้วก็ยิงเยอะๆเพื่อลูกได้เสียครับเผื่อฟลูมิเนนเซ่ครับอีกคู่หนึ่งครับที่จะลงเตะพร้อมกันเนี่ย เผื่อพวกเขาครับฟลูมิเนนเซ่ไปชนะ มาเมโลดี้ซันดาวได้คะแนนมันจะเท่ากัน7คะแนนก็ ลูกได้เสียครับเขาจะวัดกันตรงนี้ก็เจอออนที่สุดในสายก็ยังไงก็ต้องถล่มให้เละถล่มให้ยับครับไม่มีอะไรมากครับแล้วก็เหนือกว่าเห็นเหนือกว่าชัดเจนอยู่แล้วครับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับไปลุ้นลูกกินเต็มกันยาวๆนะครับคู่นี้ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ราคาลูกครึ่งครับ2ครับ คู่ที่3วันนี้ครับยังอยู่ในสโมสรชิงแชมป์โลกครับเป็นการเจอกันของกลุ่ม F อีกคู่หนึ่งครับมาเมโลดี้ซันดาวเจอกับฟลูมิเนนเซ่คู่นี้ลงเตะกันเวลา 2:00 ตรงครับเท่ากับคู่2เลยครับตามเวลาบ้านเราครับ มาเมโลดี้ซันดาวครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์มา 3-4 ตอนนี้อันดับ3ของกลุ่มครับ1ขออภัยครับ2นัดที่ผ่านมามี3คะแนนส่วนฟลูมิเนนเซ่ครับนัดล่าสุดชนะอุลซานฮุนได 4-2 ตอนนี้จ่าฝูงของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมามี4คะแนนคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้จะเป็นนัดแรกครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นฟลูมิเนนเซ่ต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่ง ก็ต้องบอกว่ามาเมโลดี้ซันดาวครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับแต่นัดที่ผ่านมาต้องบอกว่าพวกเขาครับแพ้ฉิวเฉียดแพ้ดอร์ทมุนด์ไปแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองครับต้องบอกว่าตามไม่ทันจริงๆครับนัดที่ผ่านมาครับโอ้โห ก็ต้องบอกว่ามาเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับผมก็คิดว่าเขาครับพวกเขาครับน่าจะเป็นทีมแจกแต้มโอ้โหแต่ก็ไม่ใช่ง่ายๆครับกว่าดอร์ทมุนด์จะกินมาได้ครับหน้าที่ผ่านมากว่าจะผ่านมาได้ครับทีมจากแอฟริกาใต้ทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับวิ่งสู้ฟัดครับรู้ๆกันอยู่แล้วครับนักเตะแอฟริกาใต้โซนพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงครับแรงมันถึงอยู่แล้วครับ วิ่งได้ทั้งวันนะครับโอ้โหไม่ต้องกลัวครับเรื่องแรงครับส่วนฟลูมิเนนเซ่ครับทีมจากบราซิลครับโซนอเมริกาใต้ก็ต้องบอกว่า มารอบนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับคือ ฟลูมิเนนเซ่เนี่ย ทีมจากบราซิลไม่ต้องพูดถึงครับไอ้เรื่องความสามารถเฉพาะตัวครับไอ้เลี้ยงกินตัวหนึ่งๆอ่ะมันเป็น skill ติดตัวของนักเตะแทบทุกคนของลาตินอเมริกาใต้อยู่แล้วครับยิ่งบราซิลไม่ต้องพูดถึงนะครับนัดที่ผ่านมาเราก็เห็นครับถล่มอุลซันฮุนไดไป 4-2 ครับเป็น ครึ่งแรกโดนนำด้วยครับ 2-1 แต่ครึ่งหลังครับโอ้โหถ้าคิดจะเล่นเกมลูกรัวยิงทีเดียว3เม็ดเลยครับโอ้โหกลับมาชนะได้ 4-2 ครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับทีมนี้ฟลูมิเนนเซ่คู่นี้ครับ ถ้าจบลงด้วยผลเสมอกันจะเป็นมาเมโลดี้ครับที่จะตกรอบแล้วฟลูมิเนนเซ่นะครับจะเข้ารอบทันทีครับแต่ฟลูมิเนนเซ่เองก็อยากจะเข้าเป็นที่1เหมือนกันครับเพราะการเข้าเป็นที่1ของสายจะได้ไปเจอที่2อีกสายหนึ่งครับแน่นอนครับเจอกับที่2มันย่อมดีกว่าเจอที่1อยู่แล้วครับที่2มันต้องอ่อนกว่าที่1อยู่แล้วครับคือก็อยากเป็นแชมป์กลุ่มเหมือนกันครับก็คู่นี้ผมมองไปที่ฟลูมิเนนเซ่ครับ ผมมองว่าน่าจะเฉือนได้ครับกับราคาครึ่งลูกก็มองว่าพวกเขาครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับก็เห็นมาแล้วครับหน้าที่ผ่านมาครับถ้าคิดจะเล่นเกมรุกถ้าคิดจะเอาประตูพวกเขาก็ทำได้ครับส่วนมาเมโลดี้วันนี้มันไม่มีอะไรต้องเสียเหมือนกันครับคือต้องชนะสถานเดียวถ้าจะเข้ารอบแน่นอนครับมันมาถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีใครกลัวใครแล้วพวกเขาก็ต้องเปิดหน้าแรกครับจะทำให้จุดเนี้ยครับทำให้ฟลูมิเนนเซ่เห็นช่องในการเข้าทำในการเล่นสวนกลับนะครับเพราะพวกเขามีตัวเลือกมากกว่าครับฟลูมิเนนเซ่คือ เสมอได้ครับส่วนมาเมโลดี้เสมอไม่ได้ต้องชนะสถานเดียวตรงนี้แหละครับมันจะเป็นจุดได้เปรียบของฟลูมิเนนเซ่ครับผมมองว่าคู่นี้ฟลูมิเนนเซ่ ต้องการจะเป็นที่1เหมือนกันและพวกเขาก็ดูเหนือกว่าซันดาวแน่นอนครับผมมองว่าวันนี้ซันดาวน่าจะตกรอบแค่เท่านี้ครับฟอร์มดีครับแต่ต้องยอมรับว่าเจอของแข็งอย่างฟลูมิเนนเซ่ไม่น่าจะไหวครับคู่นี้ต่อฟลูมิเนนเซ่ที่ราคาครึ่งลูกครับ คู่ที่4ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเยอรมันพบกับฝรั่งเศสคู่นี้ยูโร U21 รอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งครับลงเตะกันเวลา 2:00 ตรงตามเวลาบ้านเราครับเยอรมันครับนัดล่าสุดเสมอในเวลากับอิตาลีไป 2-2 ครับต้อง ต่อเวลาครับสุดท้ายแล้วพวกเขาครับเฉือนชนะมาได้ในช่วงต่อเวลาครับ3-2 ส่วนฝรั่งเศสครับนัดล่าสุดเฉือนชนะเดนมาร์กมาได้ 3-2 ครับ คู่นี้เคยเจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 2-2 ราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอเยอรมันส่วนราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ ก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมครับหืดจับเหมือนกันครับในการเจอกับคู่แข่งในรอบที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกว่า โอ้โห เหนื่อยพอสมควรครับ กว่าจะผ่านคู่แข่งมาได้ครับเยอรมันครับก็ต้องบอกว่าเกือบไปจริงๆครับพวกเขาโชคดีด้วยครับเพราะนัดที่ผ่านมาอิตาลีเหลือ9คนครับทำให้พวกเขาเฉือนมาได้แต่ก็ต้องบอกว่าเยอรมันครับชุดนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นเกมรุกได้สนุกเหลือเกินครับ ไม่มีนัดไหนเลยครับที่พวกเขายิงประตู ไม่ต่ำกว่า2เมตรครับต้องมี2เมตรขึ้นตลอดเลยครับสำหรับเยอรมันครับต้องบอกขึ้นชื่ออยู่แล้วครับทีมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือชุดเล็กครับคือเรื่องบอลเกมรุกต้องยกให้พวกเขาครับเยอรมันส่วนฝรั่งเศสครับก็ต้องบอกว่าเกมรุกครับก็ดีสุดๆเหมือนกันครับ มีแค่นัดเดียวครับที่เสมอกับโปรตุเกส 0-0 แต่หลังจากนั้นครับโอ้โห3เม็ดขึ้นตลอดเลยครับชนะคู่แข่งจะมีจบ 3-2 ครับในรอบแรก 4-1 ครับนัดล่าสุดก็ 3-2 คือทั้ง2ทีมเนี่ยการันตีเลยครับไอ้เรื่องสกอร์สูงไอ้เรื่องเกมรุกกับมันเห็นเลยครับว่าทั้ง2ทีมเก่งครับแต่เกมรับทั้ง2ทีมก็ยังมีจุดอ่อนยังมีจุดรั่วให้เห็นอยู่ครับคือ เอาง่ายๆครับทั้ง2ทีมครับนัดที่ผ่านมาเสียประตูให้คู่แข่ง2ลูกเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่ายังดีครับที่เกมรุกของพวกเขาครับทำให้พวกเขาพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ครับถึงรับจะแย่แต่รุกมันยิงได้มากกว่าเกมรับที่เสียไปมันก็ทำให้ทีมชนะครับมันก็ โอเคครับแต่มันก็ไม่เป็นสิ่งที่ดีครับไอ้เรื่องเกมรับมันมาถึงจุดนี้แล้วทั้ง2ทีมแน่นอนครับต้องไปวางแผนต้องไปขันน็อตเกมรับมันให้แน่นกว่านี้ครับคู่นี้ครับเหมือไหนเหมือกันอาจจะเสมอกันในเกมด้วยครับคู่นี้ผมมองอาจจะต้องต่อเวลาครับเพราะมันสูสีกันเหลือเกินครับและเกมรับก็รั่วพอๆกันครับแต่ให้เลือกจิ้มผมมองไปที่เยอรมันครับยังมีความคม ยังมีแบบจังหวะชี้เป็นชี้ตายครับเด็กเยอรมันชุดนี้ผมมองว่ายังดูดีกว่าฝรั่งเศสนะครับ ถ้ามันจะมีผู้ชนะภายใน90นาทีผมมั่นใจไปที่เด็กเยอรมันครับเพราะเด็กเยอรมันต้องบอกว่า เกมรุกมันโอ้โหจังหวะจบมันค่อนข้างชัวร์กว่าเด็กฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสบางทีครับทำเกมมาอยู่ดีๆก็ มักจะเสียบอลง่ายๆครับตรงริมเส้นนะผมสังเกตมาหลายนัดครับคือจุดอ่อนของพวกเขาเหมือนกันครับแต่ถ้าให้ได้หลุดให้ได้ผ่านมาได้ก็ระวังไว้เหมือนกันครับเพราะริมเส้นของฝรั่งเศสก็จี๊ดจี๊ดจ้าทั้งนั้นนะครับคู่นี้ เลือกไปที่เยอรมันครับมองว่าพวกเขา จังหวะจบมันดูดีกว่าฝรั่งเศสครับจังหวะสุดท้ายนะจังหวะชี้เป็นชี้ตายครับเด็กเยอรมันยังดูดีกว่าครับคู่นี้เหมือไหนเหมือกันขอเสมอเยอรมันแล้วกันครับมั่นใจไปที่อินซีเล็กเยอรมันครับชุดเด็กชุดนี้ ผมมั่นใจครับว่ามีทีเด็ดพอครับ คู่ที่5ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับริเวอร์เพลทคู่นี้สโมสรชิงแชมป์โลกของกลุ่ม E ครับนัดสุดท้ายของกลุ่ม E ครับเตะกันเวลา 8 โมงเช้าครับ โอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นเช้าอีกวันหนึ่งเลยครับ ใครตื่นเช้าก็ดูได้ครับบอลคู่นี้น่าดูครับอินเตอร์มิลานครับนัดล่าสุดของพวกเขาเฉือนชนะอูราวะเรดไดมอนด์มา 2-1 ทำให้ตอนนี้พวกเขา อยู่อันดับ 2 ของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมามี 4 คะแนน ส่วนริเวอร์เพลทครับนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเสมอกับมอนเทเล่มา 0-0 ครับทำให้ตอนนี้ยังเป็นจ่าฝูงครับ2นัดที่ผ่านมามี 4 คะแนนคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกครับราคาวันนี้ เป็นอินเตอร์มิลานต่อครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับอินเตอร์มิลานครับในมือของคริสเตียนชีวูครับกุนซือใหม่ของพวกเขาก็ต้องบอกว่า มันยังไม่ค่อยเข้าล็อกเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะเรื่องเกมรุกครับเกมรับก็ยังมีปัญหาครับเสียประตูทุกนัดเหมือนกันครับนัดที่ผ่านมาครับเป็นต่ออูราวะเรดครับลูกครึ่งครับโอ้โหแต่กลับมาเฉือนชนะได้ 2-1 ก็ต้องบอกว่า อินเตอร์มิลานวันนั้นพระป่าคว่ำกันเป็นแถวแถวครับต่อลูกครึ่งแต่ชนะเม็ดเดียวครับก็ต้องบอกว่าเกือบไปเหมือนกันครับครึ่งแรกโดนอูราวะเรดนำไปก่อน 1-0 ครับอย่างที่ผมบอกครับกุนซือใหม่คริสเตียนชิวูครับอาจยังไม่เข้าที่เข้าทางยังจับจุดนักเตะอินเตอร์ไม่ได้ครับส่วนริเวอร์เพลทครับทีมจากอาร์เจนตินาไม่ต้องพูดถึงครับไอ้เรื่องความดุดันเนี่ย พวกเขาดุดันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับบอลอเมริกาใต้บอลอาร์เจนแบบเนี้ยโอ้โหไม่ต้องห่วงครับไอ้เรื่อง ลูกแถมไอ้ลูกตุกติกมีให้เห็นตลอดแน่นอนครับแล้วพวกเขาก็มีดาวรุ่งตัวเด็ดๆดังๆตัวดีๆในทีมเยอะมากครับสำหรับริเวอร์เพลทครับเป็นจอมปั้นทีมหนึ่งเหมือนกันครับปั้นนักเตะดีๆไปสู่ยุโรปก็หลายๆคนครับวันนี้ครับ ทั้งสองทีมเอากันตรงๆถ้าเสมอ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ต้องไปลุ้นให้กับมอนเทเล่ที่เจอกับอูราวะเรดที่แข่งกันอีกคู่หนึ่งพร้อมกันให้ต้องไปสะดุดเสมอหรือแพ้ด้วยครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานยากครับที่มอนเทเล่จะไปสะดุดกับอูราวะเรดครับคือต้องแย่งกันครับถ้าเสมอจะเป็นผลดีต่อริเวอร์เพลทครับเพราะริเวอร์เพลทลูกได้เสียดีกว่าอินเตอร์มิลานครับก็ต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานวันนี้ก็ต้องชนะสถานเดียวครับถ้าอยากจะเข้ารอบชัวร์ๆครับแล้วอย่างที่เห็นอย่างที่ทราบกันครับอินเตอร์มิลานในมือของคริสเตียนชีวูตัวผมมองว่าเกมรุกยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ครับแล้วริเวอร์เพลทเนี่ยมีเกมสวนกลับที่ดีครับเกมโต้กลับแม้กระทั่งลูกทีเด็ดลูกฟรีคิกเนี่ยครับริเวอร์เพลทโอ้โหก็ดีครับคู่นี้ผมมองนะผมเชียร์ไปที่ฝั่ง ริเวอร์เพลทครับ เพราะทำไมถึงเชียร์ไปริเวอร์เพลทเพราะริเวอร์เพลทเป็นทีมจากอเมริกาใต้ครับช่วงนี้ครับบอลในอเมริกาใต้เขายังเตะกันอยู่ครับคือเป็นช่วงที่นักเตะกำลัง peak ครับคือนักเตะมันกำลังเข้าอกเข้าใจกันกำลังลงล็อกลงรอยกันนะครับนักเตะส่วน ทีมจากโซนยุโรปอย่างอินเตอร์มิลานหลายๆทีมตอนนี้เขาพักกันหมดครับเขา pre-season กันนะเขาเตรียมตัว pre-season กันครับนักเตะบางคนเขาเตรียมตัว ไปพักผ่อนกับครอบครัวครับแต่อินเตอร์มิลานวันนี้ต้องมาเตะฟุตบอลรายการนี้คือมันไม่ใช่ช่วง peak ของนักเตะฝั่งยุโรปอะครับตรงนี้ครับมันจะทำให้ริเวอร์เพลทได้เปรียบครับผมก็นั่งสังเกตดูทำไมทีมจากอเมริกาใต้ช่วงนี้ครับมาเตะรายการนี้ทำไมฟอร์มดีจังอ๋อผมก็เพิ่งเข้าใจครับว่าช่วงนี้ครับทางอเมริกาใต้บอลถ้าตามปกติเขาก็ยังเตะกันอยู่ไงครับส่วนฝั่งยุโรปเขาพักกันเนี่ยครับข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบตรงนี้ครับผมมองว่าวันนี้ริเวอร์เพลทไม่แพ้ครับอินเตอร์มิลานครับ อาจจะจบเส้นทางด้วยการ เสมอหรือแพ้นัดนี้ก็ได้ครับผมมองว่าวันนี้ริเวอร์เพลทไม่แพ้ครับอย่างน้อยๆเสมอก็กินอยู่แล้วครับผมมั่นใจครับริเวอร์เพลทกำลัง peak กำลังดีครับอินเตอร์มิลานกำลังใหม่ครับกับกุนซือคนใหม่ผมมองว่ายังไม่ลงล็อกเท่าไหร่ครับคู่นี้เชียร์ไปที่ริเวอร์เพลทครับยืนพื้นครับรองริเวอร์เพลทที่ราคาครึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่าง อูราวะเรดไดมอนส์พบกับมอนเทเล่ครับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งครับในสโมสรชิงแชมป์โลกของกลุ่ม E นัดสุดท้ายครับเตะกันเวลา 8 โมงเช้าครับอูราวะเรดครับนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานตอนนี้อันดับ 4 อันดับบ๊วยของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับส่วนมอนเทเล่ครับนัดล่าสุดพวกเขาเสมอกับริเวอร์เพลทมา 0-0 ทำให้ตอนนี้อันดับ 3 ของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมามี 2 คะแนนคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมที่โคจรมาเจอกันราคาวันนี้เปิดมาเป็นมอนเทเล่ต่อครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ก็ต้องบอกว่าอูราวะเรดก็ถือว่าทำได้ดีครับโดยเฉพาะนัดที่ผ่านมานำอินเตอร์มิลานไปก่อนด้วยซ้ำไปครึ่งแรกครับแต่ครึ่งหลังครับมาโดนยิง2ลูกก็ต้องบอกว่าพวกเขาสู้ความแข็งแกร่งจากทีมยุโรปไม่ได้ครับ ก็ถือว่าดีครับแต่มันดีไม่สุดครับอูราวะเรดครับทีมจากญี่ปุ่นทีมจากเอเชียของเราครับส่วนมอนเทเล่ครับก็ต้องบอกว่าทั้ง2นัดเสมอกับทีมแข็งของกลุ่มอย่างริเวอร์เพลทและอินเตอร์มิลานมาได้ทำให้วันนี้ครับพวกเขาไม่ต้องไปสนใจครับ2ทีมนั้นจะเจอกันผลจะจบลงยังไงไม่ต้องไปสนใจครับขอแค่ตัวเองชนะวันนี้เข้ารอบทันทีครับสำหรับมอนเทเล่ครับเพราะเอาจริงๆอ่ะ คู่นั้น มันต้องไปตัดแต้มกันเองอยู่แล้วครับมันอยู่ที่พวกเขาถ้าชนะได้วันนี้มี5แต้มเกิดว่าคู่นั้นเขา เสมอกันจบที่5แต้ม ผลประตูได้เสีย มันก็ส่งผลเหมือนกันมันก็มีเหมือนกันวันนี้พวกเขาต้องยิงให้ได้เยอะๆเหมือนกันครับกันไว้เผื่ออีกคู่หนึ่งมันเสมอกันขึ้นมามันก็ไม่ต้อง ไปอ่านอะไรทีมนะมันอยู่ที่ทีมตัวเองครับว่าต้องชนะให้ได้และต้องยิงเยอะๆครับประเด็นคือตัวเองเนี่ยแหละครับไม่ต้องไปสนใจอีกคู่ครับและตัวผมมองว่ามอนเทเล่ก็ดูดีกว่าเหนือกว่าอูราวะเรดทีมจากญี่ปุ่นทีมจากโซนเอเชียของเราครับ ลองดูครับถ้าวันนี้ครับมอนเทเล่ครับลองมาเล่นเกมรุกดูครับดูว่าพวกเขาจะยิงได้กี่เม็ดครับเพราะ2นัดที่ผ่านมาเป็นรองครับและเล่นเกมรับได้ดีครับ ก็ต้องบอกว่าบางทีมครับมันเล่นเกมรับเก่งครับแต่เล่นเกมรุกครับได้เป็นบอลต่อเมื่อไหร่มักจะไปไม่เป็นก็เห็นกันหลายๆทีมครับเก่งเป็นบอลรองเนี่ยครับแต่ไม่เก่งเป็นบอลต่อมันก็มี หวั่นๆเหมือนกันครับว่ามอนทาเล่ถ้าได้เล่นเกมรุกพวกเขาจะทำได้ดีหรือเปล่าครับวันนี้ครับจะได้พิสูจน์ได้เห็นนะครับแต่ถ้ามองกันตามตรงผมก็มองว่าพวกเขาดูดีกว่าอูราวะเรดนะครับเพราะ ทีมจากเม็กซิโกมอนทาเล่ก็ต้องบอกว่า มันมีนักเตะที่ดูดีกว่าฝั่งอูราวะเรดอยู่หลายๆคนหลายๆตำแหน่งครับผมมองว่าตรงเนี้ยครับ มันจะความสามารถเฉพาะตัวครับมันก็มีผลครับมันจะทำให้ ตัดสินผลแพ้ชนะได้ครับถ้า 1-1 กันนะผมมองนักเตะมอนทาเล่กินขาดกินเต็มแน่นอนครับแต่ลองดูครับถ้าเล่นเป็นทีมพวกเขาจะทำได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับแต่กับผมก็ยังมั่นใจว่าพวกเขาจะยิงได้อย่างน้อยๆ1ตุงครับแล้วเก็บ3คะแนนครับแต่1เม็ดครับอาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่าถ้าอีกคู่หนึ่งเขาเสมอครับถ้าจะเอาชัวร์ 2-0 ขึ้นไปผมมองว่าพวกเขาเข้ารอบชัวร์ๆครับ เพราะถ้าอีกคู่หนึ่งจบเสมอประตูได้เสียพวกเขาก็ดีกว่าทั้ง2ทีมนั่นนะครับคือบวกมา2แล้วทีมนั้นเขาจะบวก2กับบวก1พวกเขาก็เข้ารอบครับมอนทาเล่มองตรงนี้ครับมันมีผลจริงๆครับกับประตูได้เสียคู่นี้ผมมั่นใจครับถ้าจะเล่นเกมรุกผมก็มองว่ามอนทาเล่ก็น่าจะเล่นได้ครับคู่นี้ ต้องต่อสถานเดียวครับไม่กล้าลองอุระวะเลสจริงๆครับเพราะบอลมันตกรอบไปแล้วครับ คู่นี้ครับขอต่อมอนทาเล่ทีมจากเม็กซิโกครับมั่นใจว่าวันนี้พวกเขาจะมี3คะแนนให้เห็นครับคู่นี้ยืนพื้นต่อมอนทาเล่ที่ราคาครึ่งควบลูกครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับบทวิเคราะห์ของแถว2ส่องเกมวันนี้ครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างครับคู่แรกครับอังกฤษเจอกับเนเธอร์แลนด์ U21 คู่นี้รอบรองชนะเลิศครับก็ต่ออังกฤษปอปาครับคู่ที่2โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับอุลซันฮุนไดคู่นี้ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลูกครึ่งควบ2ครับเป็นต่อเยอะพอสมควรยังไงก็ต้องต่อครับคู่ที่3มาเมโลดี้ซันดาวน์เจอกับฟลูมิเนนเซ่คู่นี้ต่อฟลูมิเนนเซ่ครับครึ่งลูกครับมั่นใจทีมจากบราซิลจะเก็บชัยชนะไปได้ คู่ที่4เยอรมันเจอกับฝรั่งเศสคู่นี้เหมือในเหมือกันครับมั่นใจไปที่เยอรมันครับว่าเด็กชุดนี้มีของครับคู่ที่5อินเตอร์มิลานเจอกับริเวอร์เพลทคู่นี้รองริเวอร์เพลทครับ คู่ที่6คู่สุดท้ายครับอูราวะเรดไดมอนด์เจอกับมอนทาเล่คู่นี้ครับต่อมอนทาเล่ที่ราคาครึ่งควบลูกครับ ส่วนตัว1ดาววันนี้3ตัวครับตัวติดดาวเอาไปวางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้ครับตัวแรกครับต่อฟลูมิเนนเซ่ครึ่งลูกตัวที่2รองริเวอร์เพลทครึ่งลูกตัวที่3ต่อมอนทาเล่ครึ่งควบลูกครับส่วนตัว3ดาววันนี้ผมยกให้เลยครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับอุลซันฮุนไดผมมั่นใจวันนี้ดอร์ทมุนด์จะเฉิดฉายและถล่มทีมจากญี่ปุ่นไปได้ครับมั่นใจจริงๆครับ3ดาววันนี้ยกให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเสือเหลืองทำงานแน่นอนครับวันนี้ ชอบกระจัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร 100% ครับแต่อย่าลืมครับ3ดาววันนี้ครับตัวหนักตัวเน้นจัดไปเลยครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมวันนี้สวัสดีครับ